สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำโจทย์สมการกำลัง3และสมการกำลัง4นะคะ เรามาดูจากสมการกำลัง3และสูตรของคาดานกันก่อน ซึ่งสูตรของคาดานนะคะ เราสรุปไว้ดังนี้ค่ะ คือสมการอยู่ในรูป x กำลัง3บวก px บวก q เท่ากับ0ให้ a นะคะเท่ากับก้อนนี้และ b เท่ากับก้อนนี้ แล้วเราก็จะได้รากสมการออกมาก็คือสองก้อนนี้นั่นเอง เรามาดูโจทย์กันเลย โจทย์เขาบอกว่าจงหารากของสมการ x กำลัง3ลบ 6x บวก20เท่ากับ0แสดงวิธีทำนะคะ เมื่อเทียบกับสูตรของคาดานเนาะเราก็หา p กับ q ออกมาก่อน ซึ่ง p คือลบ6และ q คือ20เนาะ p เท่ากับลบ6และ q เท่ากับ20ต่อมาเรามาหา a a เท่ากับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า a เท่ากับลบ q ส่วน2ลบ q คือลบ20ส่วน2บวก root q กำลัง2คือ20กำลัง2หารด้วย4บวก p กำลัง3คืออะไรคะ คือลบ6ทั้งหมดกำลัง3เนาะ หารด้วย27ได้อะไรเอ่ย ลบ20หารด้วย2ได้ลบ10บวก square root 20กำลัง2ได้400ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย4บวกลบ6ทั้งหมดกำลัง3ได้เท่าไหร่เอ่ย เราหามาแล้วได้ลบ216เนาะ หารด้วย27 4ตัด400ได้อะไรเอ่ย ได้127ตัดลบ216ได้เหรอคะ ได้ลบ8แสดงว่าจะได้ลบ10บวกรากที่2ของ100ลบ8เท่ากับลบ10บวก square root 92นั่นเองเราได้ a แล้วต่อไปเรามาหา b กัน b เท่ากับลบ q ส่วน2เป็นลบ20ส่วน2เราหาแล้วเนาะได้ลบ10ลบ ตรงนี้ทุกคนสังเกต เหมือนกันเลยไหมคะตรงนี้ เหมือนกันเลยแสดงว่ามันก็คือตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้เป็นลบนะคะ เท่ากับ อะไรเอ่ยก็เหมือนเดิมปะแค่เปลี่ยนเครื่องหมายบวกเป็นลบถูกต้องไหมคะแสดงว่าเราก็เอาตรงนี้มาได้เลยเนาะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเครื่องหมายจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบ โอเคไหม ดังนั้น รากของ สมการคือ ก้อนแรกรากของสมการคือ รากที่3ของ a บวกด้วยรากที่3ของ b ถูกต้องไหมคะ รากที่3ของ a รากที่3ของ a ลบ10บวกด้วยรากที่2ของ92บวกรากที่3ของ b ก็คือลบ10ลบรูท92เนาะก็คือรากที่2ของ92ก็คือ ตรงนี้แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบ แล้วมีอีกก้อนคือตรงนี้เนาะ และ อีกก้อนคืออะไรเอ่ย ลบเศษ1ส่วน2คูณด้วย รากที่3ของ a บวกรากที่3ของ b ก็คือ ตรงไหนเอ่ยมันก็คือ ก้อนนี้ถูกต้องไหมคะ บวกลบ รากที่2ของ3ส่วน2คูณกับ รากที่3ของ a ลบรากที่3ของ b ก็คือ อันเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้จากบวกเป็นลบ ใส่วงเล็บ แล้วก็อย่าลืม i นะคะ ข้อนี้ก็เสร็จแล้ว ค่ะต่อมานะคะเราจะมาดูสมการกำลัง4และสูตรของเฟอร์รารี่กัน โจทย์เขาบอกว่าจงหารากของสมการ x กำลัง4ลบ x กำลัง2ลบ 10x ลบ25เท่ากับ0วิธีทำจาก x กำลัง4ลบ x กำลัง2ลบ10 x ลบ25เท่ากับ0จะได้ เราจะให้สมการฝั่งซ้ายนะคะเป็น x กำลัง4เท่ากับแสดงว่าฝั่งนี้ก็ย้ายมาเนาะก็เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นบวก x กำลัง2บวก 10 x บวก25แล้วเราสังเกตเห็นเลยไหมคะว่าตรงนี้สามารถเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ นั่นคือ ซึ่งถ้าด้านนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยเราก็จะทำให้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นกำลังสองด้วยโอเคไหมก็จะได้เป็น x กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสองเนาะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยได้ x บวก5ทั้งหมดกำลังสอง เรามาเช็คคำตอบดู กำลังสองสมบูรณ์ สูตรอะไรคะ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวก หลังกำลังสองไหมก็จะได้ x กำลังสองบวก 10x บวก25เนาะ โอเค ดังนั้นทุกคนเห็นอะไรไหมสมบัติของ เลขยกกำลังก็คือเลขชี้กำลังเหมือนกันก็คือฐานเท่ากันก็คือ x กำลังสองเท่ากับตรงนี้เราจะใส่บวกลบเข้าไปเนาะ บวกลบ x บวก5ซึ่งตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็น x บวก5ถ้าเราย้ายฝั่งไปมันก็จะได้ x กำลังสองลบ x ลบ5โอเคไหม จากสมการ x กำลังสองลบ x ลบ5เท่ากับ0และอีกตัวคืออะไรคะตรงนี้เป็นบวกลบถูกไหมเมื่อกี้บวกสมมติถ้าเป็นลบจะเป็นลบ x ลบ5ซึ่งถ้าเราย้ายไปฝั่งนี้ มันจะกลายเป็น บวก และ จากสมการ x กำลังสองบวก x บวก5เท่ากับ0สองสมการนี้เป็น สมการกำลังสองที่ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ถูกต้องไหมคะ แล้วเราจะหาออกมาได้ยังไง ใครจำได้บ้างเอ่ย สมการที่เขียนอยู่ในรูป Ax กำลังสอง บวก bx บวก c เท่ากับ 0 เราจะหาได้ไงเอ่ย ได้ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ รากที่ 2 ของ b กำลังสองลบ 4ac หารด้วย 2a ใครจำได้บ้างเอ่ยสูตรนี้ จะได้แล้วคะจากสูตร x เท่ากับ ลบ b b คืออะไรเอ่ย ลืมกันหรือยัง หน้าตัวนี้คือ a b แล้วก็ c ถูกต้องไหมคะ จากรูปนี้ แสดงว่า b ก็คือ ลบ1ลบ b แสดงว่าเป็นลบลบ1บวกลบ square root b กำลังสองได้อะไรเอ่ย ได้ลบ1กำลังสองได้1เนาะ ลบ 4ac c a คือ 1 b คือลบ5ส่วนด้วยอะไรคะ 2a a คือ 1 เนาะ เท่ากับ ลบลบ1ได้ 1 บวกลบ บวกลบอะไรเอ่ย 1 ลบ ตรงนี้ 4คูณ1เป็น 4 คูณกับลบ5เป็นลบ20 1ลบลบ20เป็นอะไรเอ่ย จะได้1บวก20ถูกต้องไหมคะ ส่วน2จะเท่ากับ 1บวกลบ รูท21ส่วน2ซึ่งส่วนเนี่ย มันรวมกันอยู่เราจะแยกเป็นแต่ละก้อน จะได้อะไรเอ่ยได้ เศษ1ส่วน2บวกลบ square root 21ส่วน2โอเคไหม ต่อมาเรามาดูอีกสมการหนึ่ง สมการนี้จะได้ อะไรเอ่ย x เท่ากับ ลบ b คือลบ1บวกลบ square root อะไรคะ b กำลังสองเท่ากับ1ลบ 4a c ส่วนด้วย 2a โอเคไหม อาจจะเท่ากับลบ1บวกลบ ตรงนี้เป็น1ลบ ตรงนี้เป็น4คูณ1คูณ5ได้20เนาะ ส่วนด้วย2เท่ากับ ลบ1บวกลบ square root ลบ19 ส่วน 2 ซึ่งรูทลบ19หรือว่ารากที่2ของลบ19เนี่ยเราจะไม่เขียนเป็นติดลบแบบนี้ เราจะเขียนเป็นลบ1บวกลบรูท19ส่วน2ซึ่งเราจะเขียน i เข้ามา โอเคไหมคะ พอแยกก้อนเราก็จะได้ ลบ เศษ1ส่วน2บวกลบ รูท19ส่วน2 i ดังนั้น รากทั้ง4ของ สมการ คืออะไรบ้างเอ่ย ที่เราหามาก็จะมีก้อนนี้กับก้อนนี้ถูกต้องไหมคะ ซึ่ง2ก้อนนี้เนี่ยเป็นบวกและลบอยู่ แสดงว่า คำตอบของมันก็คือ เศษ1ส่วน2บวก รูท21ส่วน2เศษ1ส่วน2ลบรูท21ส่วน2ต่อมาก้อนนี้เป็นอะไรเอ่ย ลบเศษ1ส่วน2บวก รูท19ส่วน2 i ตัวสุดท้าย ลบเศษ1ส่วน2ลบ รูท19ส่วน2 i นั่นเอง โอเคไหมคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ